ไม่กี่วันก่อนหน้านี้ Honda Accord ก็ได้ทำตลาดในญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทว่าก็ยังมีบางจุดไม่สิต้องเรียกว่าหลายจุดเลยแหละ ที่รู้สึกว่าต่างกับเวอร์ชั่นไทย ซึ่งเราจะมาเช็คด้วยกันว่าแต่ละจุดนั้นมีอะไรกันบ้าง ถ้าว่ากันตามตรงรายละเอียดของเวอร์ชันญี่ปุ่นนั้นจะเหมือนกับรุ่นย่อย EL เวอร์ชันไทย แต่ก็จะมีการแซมออปชั่นจากรุ่น RS ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าที่จะมีไฟเลี้ยวแบบ Sequential มือเปิดประตูที่จะมีไฟส่องสว่าง และล้ออัลลอยนั้นก็จะมาเป็นแบบด้านขนาด 18 นิ้ว แต่ทว่าหลังคา moonroof นั้นจะไม่มีให้เลือกแต่อย่างใด ส่วนด้านท้ายนั้นแทบไม่ต่างกับรุ่น EL เลย สำหรับสีตัวรถนั้น ถ้าเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นก็จะมาพร้อมกับสี Ignite Red ซึ่งจะเป็นสีประจำรุ่น RS กับสี Canyon River Blue ซึ่งจะมาพร้อมกับ Honda CR-V รุ่นล่าสุดนั่นเอง แต่สีเงิน Luna Silver Metallic นั้นจะไม่มีให้เลือกนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ก็จะเน้นให้มีสีสันขึ้นมาหน่อย และเป็นทางเลือกเดียวที่สามารถเลือกได้อีกด้วยสำหรับภายในนั้นสิ่งที่ต่างกับเวอร์ชั่นไทยเลยก็คือ คันเกียร์นั้นจะเปลี่ยนเป็นแบบกดปุ่ม เหมือนกับ Honda หลาย ๆ รุ่น เนื่องจากว่ารถรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบตัวท็อปสุดของ Honda ใช่ไหมดังนั้นคันเกียร์ก็เลยเปลี่ยนให้มาเป็นแบบดูล้ำๆหน่อย นอกนั้นก็จะมี key feature ที่ไม่ค่อยต่างกันมากนัก ทั้งจอกลางขนาด 12.3 นิ้ว รองรับการเปลี่ยนไฟ Ambient Light และมี Google มาให้ เสริมด้วยลำโพง Bose 12 ตำแหน่ง และสวิตช์ตรงกลาง Experience Selection Dial ที่ปุ่มควบคุมนั้นจะเหลือสำหรับระบบปรับอากาศเท่านั้น ส่วนมาตรวัดก็จะเป็นจอสีขนาด 10.2 นิ้ว พร้อม Head Up Display ขนาด 11.5 นิ้ว สำหรับเบาะนั่งคู่หน้านั้นก็จะปรับได้ถึง 8 ทิศทาง แต่ฝั่งคนขับนั้นจะปรับด้านหลังอีก 4 ทิศทาง และมีระบบล็อกความจำอีก 2 ตำแหน่ง และแน่นอนว่าที่ญี่ปุ่นนั้นอากาศหนาวมาก ก็เลยติดตั้งฮีตเตอร์มาให้ทั้งเบาะหน้าและเบาะหลัง ซึ่งเบาะหลังเองนั้นก็จะมีม่านมาให้อีก 2 ตำแหน่ง อยู่ตรงประตูล้วนๆ พร้อมกับตัวที่ชาร์จ USB ทั้ง Type A และ Type C และแอร์หลังมาให้ครบสำหรับระบบความปลอดภัย Honda Sensing นั้น บางออปชันบ้านเราก็มีให้ครับ แต่จะมีบางออปชันที่บ้านเราไม่มีให้ และที่สำคัญเขาก็กลายมาเป็น Honda Sensing 360 ในญี่ปุ่นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนมุมอับรอบคัน ทั้งด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง และขณะกำลังเปลี่ยนเลน ระบบตัดกำลังเมื่อเหยียบคันเร่งหรือเผลอเข้าเกียร์ผิดทั้งด้านหน้าและด้านหลัง และที่สำคัญระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัตินั้นยังมีอยู่นะครับ ซึ่งบ้านเรานั้นถูกเอาออกไปที่เรียบร้อยแล้ว แถมยังมี Adaptive Cruise Control สำหรับทำงานในความเร็วต่ำอีกด้วย ส่วนออปชั่นสุดที่รักอย่าง Honda Lane Watch นั้นดูเหมือนว่าจะไม่มีให้นะครับ แน่นอนว่าเครื่องยนต์นั้นจะเป็น 2.0 ลิตร eHEV เหมือนกันเป๊ะ แต่เครื่องยนต์นั้นจะถอยกำลังจาก 148 เป็น 147 แรงม้า ส่วนแรงบิดนั้นจาก 183 นิวตันเมตร เป็น 182 นิวตันเมตร ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าเท่ากันครับ 184 แรงม้า แรงบิด 335 นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ eCVT ขับเคลื่อนล้อหน้า และมีโหมดการขับขี่ทั้ง EV และ Individual และที่สำคัญช่วงล่างนั้นจะมีการทำเป็นแบบแปรผันตามสภาพถนนอีกต่างหาก แม้ว่ารุ่นนี้ก็จะมี 5 สีให้เลือก แต่รุ่นนี้ก็จะมีแค่รุ่นย่อยเดียวเท่านั้น ออปชั่นเพิ่มเติมนั้นไม่มีให้เลือกเหมือนกับรถรุ่นอื่นๆ นั่นหมายความว่าสเปคของ Accord ญี่ปุ่นนั้นมีเท่าไหร่ได้มาเท่านั้นนั่นแหละครับ ถ้าเกิดใครสนใจและอยู่ญี่ปุ่นไปดูที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ ส่วนประเทศไทยที่มี 3 รุ่นย่อยนั้นจะเป็นอย่างไร ไปติดตามคลิปที่ผมทำไว้ได้เลยนะครับ